อัสสลามุอะลัยกุมนะครับ วันนี้ นะครับทำ เชฟของเราก็จะทำผัดพริกไก่ นะครับ เป็นเมนูละศีลอดวันนี้นะฮะเนี่ยที่เตรียมไว้ก็คือ ไก่สดนะครับในส่วนของหน้าอก ส่วนนี้นะครับเชฟกำลังหั่น <coughs> หั่นหอมหัวใหญ่นะฮะไว้ใส่ใน ใส่ในผัดของเรานะฮะวันนี้มาดูกันว่าเป็นเมนูอะไรเดี๋ยวนะฮะ คิดว่าคงดูออกกันแล้วนะฮะมีพริกหยวกมี นะครับมีหอมนะฮะ ก็เครื่องปรุงอื่นๆก็ประมาณนี้น้ำปลานะครับซอสปรุงรสเกลือนะฮะ ผงปรุงรสแล้วก็ซีอิ๊วอะไรพวกนี้นะฮะ ส่วนนี้ก็ ใส่ผักให้มีสีสันเล็กน้อยนะเป็นถั่วฝักยาวนะครับผม ก็ นำถั่วฝักยาวมาหั่นนะฮะเป็นชิ้นเล็กๆนะฮะเฉียงๆน่ารับประทานเลยทีเดียวครับ นี่นะฮะ บรรยากาศบ้านกำพ้วนนะฮะ อำเภอสุขสำราญจังหวัดระนองนะครับผม วันนี้นะครับถือศีลอด นะครับวันอาชูอะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เป็นอาชูรอ นะครับตามวิถีของ ชาวมุสลิมนะครับทั่วโลก อ่านะครับนี่ก็หั่นนะครับเพื่อความหอมนะครับของการผัดของเรานะครับผม
อะไร
นี่ฮะวัตถุดิบ นะครับกับอันนี้นะครับ อ่า นะครับตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็มาตั้งกระทะนะครับ ที่เตาของเรานะครับเป็นเตาแก๊สปิกนิกธรรมดานะครับขอโทษขออภัยด้วยนะฮะหากเอาที่เช็ดเช็ดรองเช็ดเท้านะฮะมา มารองไว้นะ ครับตอนนี้ก็ตั้งกระทะไว้พอให้ร้อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวก็จะลงน้ำมัน อันนี้เชฟก็ใส่น้ำมันไปนะครับพอสมควรนะครับผม นะครับคนให้ทั่วกระทะนะครับเพื่อความ ให้มันลื่นๆนะฮะ ใส่ลงไปครับขั้นตอนแรกนะครับ โอ้หอมมาเลยเชียว นะครับ ก็กวนๆคนๆนะครับผม ให้ ให้มันพอเหลืองๆนะครับ ใช้ไฟก็ ขนาดพอดีพอดีนะ อุ้ยเชฟมันจะตกไหมครับ
เลย
พอเจียวจนหอมนะครับก็ใส่ไก่ ลงไปนะครับผม อ่า นะครับ ผัดให้เข้ากันนะครับผม นี่นะครับก็ผัดให้พอนะครับ สุกพอดีพอดีก่อนนะครับผม สีขาวๆนะครับอมชมพู ใส่ซีอิ๊วของเราลงไปนะครับ เพื่อ ให้สีสันมันน่าทานมากขึ้นนะครับ ใน เมนูในวันนี้นะลืมบอกไปนะครับ ก็คือผัดพริกไก่นั่นเองฮะ อ๋อนี่ครับสีสันเริ่มน่ารับประทานนะครับ หอมมากเลยครับตอนนี้ นี่แค่ใส่แค่ ซีอิ๊วนะฮะ ใส่น้ำลงไปสักเล็กน้อยนะฮะ เพื่อเพื่อจะได้เพิ่มความสุกให้กับไก่นะครับผม แล้วก็คั่วนะครับให้เข้ากันนะฮะ นะครับ ให้นะครับ ตอนนี้อยากจะให้สีมันเข้มหน่อยนะฮะพี่น้อง นะ เชฟของเราเลยเติมลงไปนะอีกนิดนึงนะ ให้มันได้เข้มเข้ม อืม ตอนนี้นะครับ เชฟก็เติมน้ำตาลลงไปนะครับ หนึ่งช้อนนะครับ สองช้อน สามช้อนนะครับ อืม สามช้อน สามช้อนชานะครับ แบบเต็มเต็มพูนๆนะครับผม ตามด้วยเกลือครับ สักครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปนะครับ เอาที่ เราต้องการเลยนะครับผม แล้วก็ นะครับ คนให้เข้ากันเลยนะฮะ อ่า เอาถั่วฝักยาวใส่ลงไปเลยนะฮะ ตอนนี้ไก่ของเราก็สุกได้ที่แล้วนะครับผม ใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะฮะ ใครชอบเหี่ยวๆ ใครชอบสดๆนะครับ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ จะใส่ตอนไหน แต่เชฟของเราวันนี้นะครับ ใส่ตอนนี้ น้ำกำลังเดือดพอดีครับ น้ำไก่แล้วก็ส่วนผสมต่างๆนะครับ อืม หอมมาก น่ากินมากเลยนะฮะ ตอนนี้นะครับผม มาแล้วครับทีเด็ดนะครับ ใส่ไว้นะครับ เพื่อความหอมนะครับ ผัดพริกนะฮะ พริกหยวกน่ากินมากเลยนะฮะ สีสันนะครับผม นะครับ ผัดให้เข้ากันนะ หอมมากเลยครับตอนนี้ นี่นะครับ พอคั่วไปเรื่อยๆ ตอนนี้หอมมากเลยครับพี่น้อง อือหือ กินกับข้าวร้อนๆนะฮะ ผัดเข้าไปนะฮะ อ่า นะครับ เชฟของเราว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ เหลือก็แค่ตักใส่จานนะครับผม โอ้โห หน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ สำหรับเมนูผัดพริกไก่วันนี้นะครับผม อืม